ตระกูลถังของนายไม่พร้อมที่จะขอโทษหรอ
ชูยี่ ฉันยอมรับว่าตระกูลถังของเราทำผิดพลาด แต่เป็นไปไม่ได้เลยที่ตระกูลถังของเราจะขอโทษ มีบางอย่างที่ฉันควรจะบอกนาย
เกี่ยวกับน้องสาวของฉันหรอ
รู้ได้ยังไง
เมื่อ 20 ปีก่อน นายทุบตีขาของน้องสาวฉัน ทำให้เธอทนทุกข์ทรมานจากพิษไข้หวัดที่มีมาแต่กำเนิด และทำให้เธอเป็นอัมพาตถึง 20 ปี ตอนนี้ยังใช้น้องสาวของฉันมาข่มขู่ ดีมาก
แล้วไงล่ะ น้องสาวของนายถูกวางยาพิษเย็นซึ่งเป็นเอกลักษณ์จากตระกูลเจียง หากไม่กำจัดออกไป เธอจะตายภายใน3 ปีอย่างแน่นอน ถังเว่ย ตระกูลถังอย่าทำเกินไป นายต้องการดูแลกิจการบ้านของตระกูลถังของฉันด้วยเหรอ น้องสาวของนายจะเป็นอัมพาตไปตลอดชีวิต หรือนายจะเชื่อฟังเราและปล่อยให้น้องสาวของนายแต่งงานกับตระกูลเจียง ฉันให้โอกาสนายเลือก
ตระกูลถังของนายสิ้นหวัง
ชูยี่ นายต้องคิดให้รอบคอบ ตอนนี้มีเพียงเราเท่านั้นที่สามารถช่วยน้องสาวของนายได้
พี่ชาย ไม่ต้องสนใจพวกเขา
เป็นไปได้ยังไง
รีบไปหาแม่กันเถอะ
ทำไมถึงผิดหวังนักล่ะ ตระกูลถังเสียโอกาสสุดท้ายแล้ว ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ฉันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับตระกูลถังแล้ว เนินเขาหลังตระกูลถัง แม่ ผมมารับแม่แล้ว
พี่ชาย เป็นอะไรไป
น้องสาว ริบบิ้นเธอเบี้ยว ถึงแม้เราจะไม่ได้เจอคนนอก แต่เรายังต้องใส่ใจในภาพลักษณ์ของเราเมื่อเจอกันครั้งแรก
พี่เป็นอะไรไหม พี่จัดริบบิ้นมา1 นาทีแล้ว
เอาละ เอาละ เกิน1 นาทีก็น่าจะพอแล้ว
เสี่ยวยี่ แล้วพ่อเป็นยังไงบ้าง
หลังจากแยกจากกัน 20 ปี เธอยังเหมือนเดิม แค่กลับมา ขอบคุณเสี่ยวยี่ ไม่เช่นนั้น ครอบครัวของเราจะไม่รู้ว่าเราจะได้กลับมาพบกันอีกเมื่อใด
เสี่ยวยี่ แม่
ทำไมลูกไม่เรียกแม่ล่ะ
แม่ เสี่ยวมู่
ว่านเอ๋อ เธอเป็นอะไรไป
ฉันตื่นเต้นเกินไปที่จู่ๆก็ได้เจอทุกคน ขอโทษที ภาพลักษณ์ของฉัน
ไม่ใช่เพราะแม่กินมากเกินไปมาก่อนหน้านี้ใช่ไหม
ว่านเอ๋อ เธอทนทุกข์ทรมานตลอดหลายปีมานี้
พ่อ แม่ นี่ไม่ใช่สถานที่ให้รำลึกความหลัง ออกไปกันก่อนเถอะ ตอนนี้แม่ได้รับการช่วยเหลือแล้ว เรื่องระหว่างแม่กับตระกูลถังก็ควรยุติ วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ